เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว SummonersWar ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผมในวันนะฮะทุกคนครับวันนี้เราจะมาแชร์ทีมที่ผมใช้ในการลงอ่า บี สิบสอง นะครับผมมังกรนะครับหลายคนสอบถามกันมาเยอะมากๆว่าพี่วันใช้ บี สิบสอง monster ณปัจจุบันนี้คืออะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใส่ rune แบบไหนนะครับอันดับแรกเลยครับผม rune ก็เป็นแวมไฟแน่นอนครับเพราะว่าเอาแวมเนี่ยมาเร่ง speed นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือข้าวกู้แสงเพื่อที่จะเอามาลดเกราะลด buff ดาบและที่สำคัญมากกว่านั้นคือลดเกจนะครับเพื่อที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย control เกจง่ายขึ้นนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือไม่ได้เกจเลยอะเราจะ control เกจง่ายๆนะครับผมต่อมาก็คือในเรื่องของอีฟิตแสงนะครับบอกก่อนไม่ค่อยได้เล่นหนังสักเท่าไหร่ก็เลย rune แบบง่อยๆหน่อยนะครับผมก็จะใส่เป็นดาบสองเซตเลยนะครับแล้วก็เป็นชิลเซตหนึ่งนะครับผม ก็ status ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้แบบโดดเด่นมากมายนะครับผมต่อมาก็คือในเรื่องของบูมธาตุน้ำผมใส่เป็นในเรื่อง อี เอ็กซ์ และกระดาษเพื่อที่จะให้มันทำ status ได้คือเอาง่ายๆเอามาทำ damage นั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของบูมเออจากธาตุแสงตอนแรกผมใช้จากไฟใช่ไหมผมใช้จากแสงเนื่องจากว่าจากแสงเนี่ยมันตีตาม max เอช พี สูงสุดของศัตรูทำให้อ่าเวลาที่เราไปตีเนี่ยมันจะทำ damage ได้มากกว่านั่นเองนะครับผมก็ลองไปดูทีนี้เร็วนะเร็วประมาณนึงเลยนะครับถ้า อี เอ็กซ์ บ่อยๆเนี่ยน่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองนาทีครึ่งนะไม่เกินนี้นะครับอันนี้สำหรับเป็นทีมที่ใครที่มี monster ระดับหนึ่งนะครับสำหรับจากบูมผมว่ามันหาไม่ค่อยยากนะครับแต่ว่าบูมแสงก็จะเออจากแสงก็จะหายากนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เราค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับผมรู้สึกว่า e boss เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึกมากๆพอปรับถึงปรับ บี สิบสอง ปั๊บมันจะเหมือนกับมันค่อยไม่ค่อยตีติดคีอ่ะความรู้สึกผมคือไม่ต้อยมันติดคียากมากๆนะครับผมและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเอ่อเหมือนกับ speed ของบอสถือว่าสูงในระดับหนึ่งเลยนะครับแบบมากๆอ่ะแล้ว อี แวม ขนาดผมใช้ลีดแวมยังเร่งไม่ทันเลยนะครับผม นี่ เห็นไหมเร่ง บับก็ให้ถ้าถ้าจะให้ดีจริงๆผมว่าอีฟิตธาตุ แสงนี่ควรใส่เป็นแม่นยำแล้วก็ damage ไปเลยนะครับคือทำยังไงให้ได้ damage มันหนักๆแต่ส่วนตัวผมชอบเป็นคีเพราะว่าเวลาเอาไปใช้ guild war เวลาตีมันติดคีมันแรงมากนะผม บับก็ให้ เหตุผลที่ผมไม่ใส่เป็น X เพราะว่าหนึ่งครับผมถ้าใส่เป็น X มันถ้ามันมี buff มันเหมือนกับว่าผมรู้สึกว่ามันถ้า X และ rune มาถึงมันก็โอเคแต่ความรู้สึกผมคือเป็น rune แบบเหลือๆก็ได้นะครับผมก็เลยใส่แบบงั้นๆไปก่อนนะครับผมเห็นไหมจากแสงตีแรงมากมันจะตีแรงตาม max เอช พี สูงสุดของศัตรูอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เอาง่ายๆเลยครับมันตีค่อนข้างแรงในใน moment หนึ่งเลยอ่ะเออ ยิ่งถ้าเป็นจากไฟเออยิ่งถ้าเป็นแวมค่อนข้างเล่นแบบเร่งเกจเรื่อยๆเนี่ย มังกรแทบไม่ได้ขยับนะครับผม คือถ้าถ้าใช้ทีเซตเซตเนี้ยมังกรจะไม่ได้มังกรจะไม่ได้ตีเราเลยครับจะตีแค่ไม่กี่ครั้งนะครับผมเผลอๆแทบจะไม่ได้ตีเลยด้วยซ้ำนะครับผมนี่ ฟึบเพราะว่าอันนี้มันจะลดเกจไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอรูนสุดก่อน นี่เห็นไหมเพราะว่าจากแสงบอสบอส B สิบสอง ของมังกรเนี่ยคือเลือดเยอะมากนะครับผมเลือดเยอะโคตรๆเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาใช้ monster ที่มันตีด้วยอ่าเขาเรียกว่า damage จากเลือดมามาใช้นะครับอ่ะเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบสองวินาทีนะครับผม ติดนิดเดียว speed ห้อยบนจริงๆ speed ห้อยบนนะครับผมก็เสียดายมากๆอ่ะส่วนในเรื่องของ buff นะครับผม buff ผมก็แน่นอนครับว่าเต็มแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับเหลือแค่เสาอ่าความมืดที่ยังไม่เต็มแค่เสาเดียวนะครับทุกอย่าง buff ผมเต็มหมดแล้วแล้วก็ rune เนี่ยค่อนข้าง full ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปทำ rune อีฟิตแสงใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าผมยังเสริมมันไม่สุดมากนะครับอยากทำ crit rate แค่แปดอยากทำ crit rate แปดสิบนะครับแล้วก็ยัด เอ ที เค ให้มันได้มากกว่านี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม